สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนอยู่กับพ่อหมีและรายการหมีมาอวด นะ วันนี้เรามีความสีดงสีแดงใดๆนิดนึงนะ อันนี้เป็น ยาทาเล็บของ Chanel นะ Chanel หรือ Chanel ก็ได้แต่อย่า Channel นะขอร้อง นะ Channel อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องสัญญาณขอร้องนี่เห็นไหมสวยไหม ถ้าไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าเล็บสีสวยมากเลย นางดีนะทำไมถึงอวดยาทาเล็บสีแดงชาแนลก่อนเพราะว่าเรามีนี่เลยจ้า ทาดาอ้าวกลับหัวด้วยทาดา นะพัสดุจากชาแนลซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวที่ฮิตอยู่ในตอนนี้ ซึ่งแกะเลยเราได้แกะเช็คของอะไรไปแล้วแหละ ก็นี่คือขโมยเข้ามาเหมือนกันนะ พูดเหมือนเดิมว่าขโมยเข้ามา ด้านในนะแล้วก็จะมี นี่ ในส่วนของการ์ด เป็นไม่ใช่การ์ดสิเรียกว่าอะไรซองใบเสร็จอะไรอย่างนี้แล้วก็นี่ ถุงบรรจุภัณฑ์จ้า นะ ความ Chanel อะเนลอะChanel นะสวย ที่เป็นกล่องแบบลักษณะพิเศษนิดนึง ปึ๊บ ไม่พูดทำเพลงเลยไม่พูดทำเพลงงงไปหมดแล้ววันอายุ นะเปิดออกมาชีเปิดอย่างนี้ แน่ สวย ด้านในเราจะพบกับถุง หนึ่งงาน แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอแป๊บหนึ่ง นะแล้วถุงก็มีแบบกันกระทงกระแทกอะไรนิดหน่อยแค่นั้น ไปเลยเราตื่นเต้นที่จะใช้มันมากนะ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้ก่อน นี่ อันนี้ ถุงผ้าใส่ของแถมมาของมีลายชาแนลมีนี่โลโก้เขาอยู่ตรงนี้นะนี่แบบนี้ นะเหมือนเดิมเราก็จะบอกว่าเราจะเอาไปใส่ข้าวของกระจุกกระจีเพื่อให้คนทักว่าเฮ้ยใช้ถุงใส่ของอะไรอะชาแนลแกนะประมาณนั้น ข้างในก็จะมี ว้าว ตัวใหม่นะ เป็น number one de Chanel นี่ เลยไหมวะแป๊บนึง นะอันนี้เป็นตัว Red Camellia Revitalizing Serum คือเป็นเซรั่มดอกคาเมเลียสีแดง รู้ไหมว่า e number one Chanel เนี่ยลายที่เขาออกใหม่ที่มันเป็นสีแดงเพราะว่าเขาชูลงในเรื่องของความเป็น ดอกคาเมเลียสีแดงคือเขาจะใส่สารสกัดคาเมเลียสีแดงไว้ในนั้นอะไรอย่างนี้ นะ หอมด้วย เป็นเซรั่ม6มิลปะอ๋อ5มิล เป็นเซรั่ม5มิลหอมๆ กลิ่นแบบก็ดอกคาเมเลียแหละก็ไม่ได้แตกต่างจากดอกคาเมเลียก่อนหน้านี้มากเท่าไหร่นัก แต่ว่าจะหอมๆออกดอกไม้ขาวๆแป้งๆแต่ว่ามันเป็นคาเมเลียแดงนะงง นะในถุงอย่างต่อไปก็คือเหมือนจับฉลากเลยอะ อ๋อ tester น้ำหอม Chanel Chance Eau Tendre Eau Tendre Eau Parfum เป็น Eau Tendre เป็นนี่ Chanel Chance สีชมพูนะเป็น EDP อันนี้คนก๊อปเยอะมากเหมือนกันของค่าย Chanel ไม่รู้ทำไมต้องก๊อปกันเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่ง อ๋อ shower gel ของ Bleu de Chanel นะ หอม หอมแต่ว่า6มิลปะน่าจะล้างได้ครึ่งตัวฉันนะ เท่านี้ของแถมเราไปดูกันที่ ในส่วนของ ตัวหลักนี่คือตัวหลักของเรานะ ชีมีชื่อว่า Chanel Number One The Chanel Lip and Cheek Balm จริงๆชื่อมันยาวกว่านี้มากเลยนะที่เขียนไว้ตรงเนี้ย Red Camellia Revitalizing Lip and Cheek Balm ชื่อยาวมากแม่ขอร้อง อ๋อ Number One ของ G มีชื่อภาษาฝรั่งเศสว่า Numéro un de Chanel เหรอ อะไรประมาณนี้เป็น Lip and Cheek Balm ตัวใหม่ของ Chanel คือตอนนี้เขาฮิตมากไม่รู้ทำไมฮิตแบบฮิตมากในกลุ่มรีวิวอะไรต่างๆที่ฉันอยู่ที่ฉันแบบรอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือลงกันเป็นว่าเล่น จริงแล้วก็มีของหมดด้วยนะมีแบบเคาน์เตอร์หาไม่ได้อะไรอย่างงี้ลองไปดูใน e shop e shop e อะไร something ของนางอะ e shop electronic shop อะก็คือออนไลน์ลองไปดูออนไลน์ของชีน่าจะมี นะ อุ้ย คือจริงๆเราเปิดกล่องจากข้างล่างนะถ้าเปิดจากด้านบนเราจะเห็นว่าเป็นสีแดงด้วย อุ้ยสีแดงเข้ากับเล็บเลยเนาะ ดูดิ สวย นะเปิดออกมาก็จะมี นี่ อันนี้ พาทัวร์หน่อย สวยไหม สวยมาก สวยมากเลยอะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการออกแบบแพ็กเกจนวัตกรรมอะไรของเขาเพื่อให้แบบช่วยเรื่อง สิ่งแวดล้อมจีบอกเป็นแพ็กเกจแบบยั่งยืนก็คือ มีความดูเป็นแก้วๆอะไรอย่างนี้แหละแก้วๆนะไม่ใช่แก้วๆฉันชอบออกเสียงผิดคนชอบเข้าใจฉันผิด อะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวดูสีข้างในก่อน อุ้ยดูอ่ะ หน้านางจะเป็นอย่างนี้นะ สีเข้ากับเล็บไหม อ๋อเล็บฉีกด้วย สวย ชีบอกว่าชีเป็น Lip and Cheek Revitalizing ที่เป็นลิปบาล์มบำรุงอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้กับปากกับแก้ม ซึ่งจะมีสารสกัดของดอกคาเมเลียสีแดงอะไรอย่างนี้ แบบใช้บำรุงเรื่องแบบริ้วรอยหรือว่าป้องกันและลดเลือนสัญญาณของความร่วงโรยแห่งวัย นะ จะปาดแล้วนะทุกคนฉันตื่นเต้นมากเลยฉันแบบได้เปิดของใหม่ อันนี้นี่แล้วกัน ตัวเนื้อสัมผัสนางจะดูความเป็นแบบ บาล์มแข็งๆหน่อย นะ และโอ้โหสีติดนะคะ แต่ในความสีติดชีก็จะมีความ ใสๆเนาะความเป็นแบบ ละเลื่อละเลื่อ นี่ กูทายังวะนี่ นี่นะเราทามาติดป้ายประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ ป้ายไปอันนี้ป้ายสองรอบแล้วนะ นี่ จะมีความแบบ แดงละเลือละเลือหน่อย แต่กลิ่นนี่บาล์มแบบบาล์มน้ำมันไข่อะไรอย่างนี้เลยอะกลิ่นไม่หอมเลย เซรั่มยังทำหอมได้เลย อาจจะเป็นเพราะแบบ กลัวผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ นะนี่อันนี้อะดูทาสองรอบ กับสะท้อนไฟเยอะๆก็มีความแดงนะแต่เป็นแดงแบบโปร่งใสมากๆอะแดงแบบ แต่งหน้าหรอไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าทาลงไป เดี๋ยวลองกับปากดีกว่า นะ ขอเช็ดปากแป๊บนึง นะเรียบร้อยเช็ดปากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองทาคุณ Lip and Cheek นี่เลย นะ สวยนะตัว <laughs> เพิ่งเห็นว่าตัว แพ็กเกจเขาจะมีแบบ เป็นแก้วดุนูนอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นโลโก้ สวยสวยแพ็กเกจสวยตัวบาล์มก็ดีนะนี่ว่า นางจะมีแต่นางจะมีความแข็งแข็งหนืดหนืดหนึบหนึบนิดนึง นี่มาประมาณนี้ใช่ไหม ชีจะเนื้อโปร่งใสมากเลยเนาะ เฮ้ย สีในกล้องสวยอยู่เด้อ สีในกล้องว่ะ สีออกมาสวยอยู่เด้อ นะ มันจะมีความเป็น บาล์มหนึบๆที่เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึบๆแต่ว่าไม่เหนียวอะไม่เหนียวมากไม่แบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีออกมาก็สวย นี่เดี๋ยวยื่นมาดู ถือว่าสีสวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีแบบทาออกมาแล้วเป็นเอียนเนี่ยไม่ได้ทาแล้วเป็นสีแดงคือมันเป็นคล้ายๆติ้นโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เขาบอกเป็นชีคด้วยเดี๋ยวเราลองกับชีคดูซึ่งถ้าดิฉันลองกับชีคแล้วมันพังก็คือโทษดิฉันนะคะอย่าโทษผลิตภัณฑ์ แต่งหน้าไม่ค่อยเป็น นะ วนๆมาสักสองรอบแล้วก็ นะ ลองบนหน้าแล้วก็จะประมาณนี้ คือนางจะเป็นสีออก ชมพูเลือดจะว่าไปไอ้นี่มันเบอร์อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นสีหนึ่งเลยสีหนึ่ง Red Camellia ก็คือเป็นสีหนึ่ง สีหนึ่งสีหนึ่งสี งง นะเลิกเล่น มันดูดีนะเว้ย ฉันเข้าใจละ นางเป็นบาล์มเหมือนชีใช่ไหมที่จะมีความแบบโปร่งใสได้ๆโปร่งแสงโปร่งสี นี่นะเดี๋ยววนให้ดูอย่างนี้นะแล้วก็ป้ายคู่กับอีที่ลงสองอัน นี่อ่ะ คือก็เข้มได้ แต่ว่าคนก็จะเกลี่ยใช่ไหม สีสวยนะเว้ย สีสวย สวย แพ็กเกจก็สวยเข้ากับเล็บฉันมากเลยก็ลองไปหาตามดู 1,800 บาท ตามไปหาดูเอา นะนี่สี ก็สำหรับวันนี้ก็ อัลฟาหมีก็ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับหมีมาอวดครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะครบๆอะไรอย่างนี้แหละมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ลองถามดูเดี๋ยวจะมาตอบนะเพราะว่าไม่รู้ว่าตกหล่นอะไรไปบ้างยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืม กด Subscribe ด้วย